เรามาดูตัวแรกเลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะฮะนี่เป็นชุดที่ เก็บไว้ซุ่มไว้ทำครับ ก็เปิดแบ่งฮะตัว Top อันนี้ B1 นะฮะคู่นี้ 1,700 บาทครับผม ตัวผู้ 1.4 ฮะตัวเมีย 1.3 เกือบ 4 ครับเท่าๆกัน มุกกระจุยกระจายฮะ ทำดีหน้าปลาสวยทรงดีนะครับ ตัวเมียนี้ หางเต็มเปิดตึง หน้าโค้งไม่หักนะฮะ ทำต่อสบายเลยครับในคู่นี้ ทรงดีสีดีมุกดีครับผม B2 ครับ B2 เป็น ตัวผู้นี้ 1.5 ครับตัวเมีย 1.4 เนี่ย คอกเดียวกันนี่นะครับ ตัวนี้จะมุก ออกมุกหนาเกล็ดหนาหน่อย นี่1600ครับ ใช้ได้ฮะพร้อมรัดทุกตัวครับ ส่งดีเครื่องใหญ่ฮะ ตัวเมียก็หางเปิด ใช้ได้ครับผม มีใช้ได้สวยเลยฮะ หน้าปลาโค้งมน B3 ครับ คู่นี้จะทีเด็ดหน่อยฮะ คู่นี้ 2,500 ครับผม ตัวผู้ 1.4 กับ 1.5 ครับตัวเมีย 1.4 ฮะ เนี่ยมุกซ้ายขวาแบบเป็นเลือดคอปนะครับ ก็คือมันจะเป็น มุกทองอ่ะมันจะทองแบบทองเหลืองเลยฮะ นี่ ทีเด็ดฮะคู่นี้ ทรงดีมุกกระจายซ้ายขวา ทั้งสองตัวครับ ทำต่อสบายๆเลยฮะ ส่งปลาดีฮะลำตัวยาวหน้าปลาไม่หักฮะแต่เกียบเดียว คัดมาอย่างดีครับ ถูกใจก็ทักไปเลยครับเบอร์โทรกับไลน์ดีอยู่ข้างใต้นี้ฮะ B4 นี้ก็ จะเบาหน่อยฮะติดแดงที่เครื่อง ตัวผู้ 1.4 กับ 1.5 นะฮะตัวเมีย 1.4 ครับผม คู่นี้ 1,000 บาทครับผม ตัวผู้มีตำหนิตรง กระโดงนะฮะกระโดงแหว่งนิดนึง คู่สุดท้ายครับ B5 ครับ คู่นี้ 1,500 บาทครับตัวนี้ติดแดงหน่อยแต่ว่า มุกสวยฮะทรงดีทั้งผู้ทั้งเมียครับ คือคู่นี้ทรงดีฮะ 1.4 ทั้งคู่ ทำต่อได้สบายครับ แต่ว่าเป็นเหลืองทองฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเปิดแบ่งทั้งหมด 5 คู่นะครับถูกใจก็ทักปิดครับของดีครับทีเด็ด เบอร์ติดต่อก็ 0647837037 นะครับหรือ LINE ID ครับ TAE 2828คลิปนี้ไม่มีค่าจัดส่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ